หนูนี่แหละ
อ๋อ
ใครทำอะไรเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ห้องสืบสวนสอบสวนในสำนักงาน ที่บ้าน
เนี่ยไงชาร์จแบตแล้วลูกเอ้
หมอปอ
อืมไม่ไม่ไม่ใช่อี
ยไม่ใช่กูนี่หว่า
ไม่ใช่
มีเหตุการณ์อะไรนั้นเรามาดูกันนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
กาแฟ
ครับ
เขาว่าอร่อยนะกาแฟขวด
สัมภาษณ์เลย coffee เห
เหลือ
เอออันนี้มาอยู่
รอ
อืม
กับลูกอ่ะเดี๋ยว
coffee เหรอ
แต่
ต้องเย็นๆ
อ๋ออยู่
อัน
ใช่ไหม
ตรงนี้
นี้กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่เรากำลังดูกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวดูสิบโมงกว่าสิบโมงกว่าสิบโมงเย็นๆนั่งก่อนนั่งก่อนครับผม
ครับครับโอเค
อ่าใจเย็นๆครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่ามีมีมีอะไรครับมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณป้าครับ คุณป้าช่วยเอ่อเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ
อ๋อ คือตังค์หายเมื่อวานนี้ค่ะ
หายกี่บาทไม่ทราบครับคุณป้าครับ
แปดพันบาท
แปดพันบาทนะครับ
ครับ
คุณป้าไปเอามาจากไหนครับมีพิรุธครับ
ถามก่อนเอามาจากไหน
แปดตั้งแปดพันบาท
เอามาจาก
คือมันสมควรต้องถามถึงขนาดนี้เลยเห
ใน
ใช
รอ
คือ่ผม
ไม่ต้องถึงนู้นหรอก
ผมสงสัยมากเลยผมอยู่มาผมตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบบาทครับ
ตกลงตกลงป้าแกเป็นโจทย์หรือเป็นไอ้นี่ครับ
ป้าเป็นผู้สงสัยคนที่หนึ่งครับ
อ๋อผู้ผู้สงสัยนะฮะ
ไม่ว่าป้าจะหายยังไงป้าคือผู้สงสัยคนที่หนึ่งครับ นะคุณมีตังค์ตั้งแปดพันบาทอ่า
เอามานั่งดูต่อฮะนั่ง
เดี๋ยวเรามาดูกล้องวงจรปิดครับสารวัตรครับงานนี้จะเจอไหมครับท่านครับ
เออยังไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวต้องขอเช็คดูก่อน
โอ้ยังไม่แน่ใจครับวันนี้คุณพี่ชายคุณต๋องนะครับ
อ่านี่ ใครเดินอยู่เลยเนี่ย
เรากำลัง
แกยังไม่ขึ้นมาจากไร่เลยอะตอนเนี้ย
ยังยัง
เรากำลังไล่ดูนะครับกล้องวงจรปิดที่นี่มีทั้งหมดสิบห้าตัวเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรที่นี่นะครับ
สบายสบาย
แปลด้วยครับสเบยสเบย คุณ
สบายสบาย
อ๋อสบายสบายคุณก็บอกผมด้วยฮะ
สบายสบาย ใช่ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เงินคุณป้าเขาหายเป็นเงิน แปดพัน บาทคุณป้าเขาเก็บมาทั้งชีวิต นะครับ เขามาอยู่เขามาอยู่ที่นี่ได้สองเดือนเขามีเงินตั้ง แปดพัน บาทเรามีเงินค่าจ้างให้นะครับ
แล้วพี่มีเงินเท่าไหร่แล้วครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
<laughs> สมควรครับ
ตอนนี้มีหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
พูดไป
ยุดูได้ยุเดี๋ยวดูหน่อย ไม่จบเดี๋ยวไปทำเครื่องนู้นอีก
เรากำลังตามหาความจริงนะครับ
แล้วพี่นุ้ยดูให้ก็ได้พี่นุ้ยพี่นุ้ยฝากด้วยนะฮะ
อ่าเออเออ ตัวเดียวที่บ้านพี่ป่ะ
ตัวเดียวกัน
โอเค
อืม เรากำลังตามหาความจริงนะครับไหนคุณป้าเขาอยู่เตียงไหน
ป้าอยู่เตียงนี้
อ๋อ
แต่เขาลุกจากเตียงนี้มาคุยกับคนนี้แต่คนนี้ไปอาบน้ำแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาแล้วก็เดินไปทางนี้ ประมาณกี่โมงสิบเอ็ดโมงหรือไงครับ
ค่ะประมาณสิบเอ็ดโมงนี่แหละคือสี่โมงป้านั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นู่นไงขึ้นจากไร่มาสิบโมงกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขึ้นมาไล่เออขึ้นมาตึกเนี่ย
คุณ คุณป้าไปไหนมาครับตอนเช้านี้
ไปทำไปไป ทำงานให้หมอค่ะ
ไปทำงานคุณหมอแล้วคุณป้ารู้ได้ยังไงครับว่าเงินหายไปคุณป้าเช็คไหมครับตอน
มาจดจดเอเอมา จกเอจ่ายหวยเขาไง
อ๋อมาจ่ายหวยตายแล้วคุณพระช่วยผมอันนี้ไม่ทันครับเวรแล้วครับ คุณป้าจะมาจ่ายค่าหวย พอดีว่าเงินค่าหวยหาย
ป้ามาจ่ายค่าหวยเขา
อ๋อเกมแล้วครับทีนี้
เกม เอาผมแก
ขอวอนเจ้าหน้าที่อย่าเพิ่งเข้ามานะครับจ่ายค่าหวยลอตเตอรี่ป้าเขาเซ็นไว้นะครับไม่ใช่หวยใต้ดินนะครับ
อ๋อเป็นลอตเตอรี่นะ
เอาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับ
ตเตอรี่
เดี๋ยวกำลังเราตามดูกันต่อไปครับ
พี่นุ้ยเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนพี่
เออ
ครับผมพี่
ยังไง
อยู่นี่แหละ
ยังไงเดี๋ยวเรียกพี่นายุถ้าไปซื้อของอ่ะ
ได้ครับ
โอ้พี่เพิ่งรู้มีกล่องมีเตียงกระดาษเนี่ย
อ่า
คือได้ได้ทุกคนเลยเหรอได้ทุกคนเลย
ได้ได้ทุกคน
อ๋อแต่ก่อนนอนพื้นกันใช่ไหม
ใช่อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเขานำ
เตียงกระดาษมาให้
มาใช่
ร้อยร้อยเตียงแล้วพี่
แล้วไม่เหลือข้างในสักสองเตียงวะ
โอ้อย่าเลยบุบบุบ
ออกรับน้ำหนักไม่ได้อย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ครับ
มันยุบเลยใช่ป่ะ
โอ้ยน้องขอบคุณนะ สต็อปก่อนอุ้ยเงินอยู่เนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วขอบคุณครับ
อ่าอ่ามาขาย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 ไหนไหนไหนมาขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ๋อ
เงินอยู่
อ๋ออี
ที่
นี่
น้อง
บอกหายเนี่ยเหรอ
ใส่ผิด ใส่ผิดกระเป๋าใช่
อ๋อใส่ผิดกระเป๋า
ใส่ผิดกระเป๋าขอโทษนะครับ
อืม
เปิดเปิดดูนี่เอง
ก็ เจ้าหน้าที่เหวอไปพักใหญ่นะครับเนื่องจากว่าคุณป้าเขาใส่ผิดกระเป๋า ป้า
ขอโทษนะครับ
คุณไปตัดไม้ไปโยมมาครับ ผมขอฟาดคุณสามทีนะครับ
ตัดไม้โยม
อ่า
ป้าอยู่ในกระเป๋าตัวเองใช่ไหม
คุณ
ครับใส่ผิดกระเป๋าไอ้น้องอุ้ยขอโทษขอโทษ
อ๋ออีน้องใส่ผิดกระเป๋า
งั้นจับคนนี้แล้วกันวะ
จับคนนี้แล้วกันครับ
เห็นสงสัยกันที่แรกเลยใช่ไหม
ครับเอาจับกันแก
ค่าเปิดกล้องค่าเปิดกล้องด้วยครับสี่หมื่นสี่หมื่นห้านะครับมา
ขอบคุณค่ะปิดเลยน้องโอ้ขอบคุณนะคะ
สรุปแล้วที่นี่ไม่มีอะไรหายนะครับก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าใส่กระเป๋าผิดพลาดนะฮะ
ผิดใบผิดใบ
จ้ะเพราะฉะนั้นป้าไปกินยาด้วยนะครับ
ล็อกโซ่ไหมล็อกโซ่ด้วยป่ะ
จ้า